สวัสดีครับพี่น้อง มวลชีวิตคนไตต่างแดนนะครับ <laughs> มีป่าช้อนกลางภูเขากับปลาจูภูเขานิดนึงนะครับ แล้วก็จะทำแกงอีสานนะครับ ก็เอาแม่มดแดงมาด้วยนะครับ กับบ่าวป่าง นี่ แล้วก็อันนี้นะฮะ อย่าลืมมาถ่ายรูปกันไม่รู้ นี่ เดี๋ยวลองดูนะครับพี่น้อง ทีนี้เราจะใส่กระเทียม ใส่พริก ใส่ตะไคร้ลงไปนะครับ นี่ แล้วก็ใส่ชูรส น้ำปลา ปลาร้า ป้อ น้ำปลานิดนึง
น้ำปลาร้า
ใส่ปลาร้า ใส่แท่ง ป้อ ใส่น้ำปลาร้าลงไปนิดนึงนะครับ เนี่ย มดก็จะใส่ปลาลงไปค่ะ เอาหน้ากล้องคอมลงไปหนึ่งหม้ออีก นั่นแหละ ใส่ปลาลงไป นั่นคือปลาช้อนกลางนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปทั้งตัวเลย ภูเขาด้วย ครับ แล้วก็สักพักหมดก็ ตัวมดก็ใส่นี่ลงไปเลย นี่ มดแดง ลูกเอามาใส่ลงไปทั้งตัวแมว <laughs> โอ๊ย โอ๊ย ถ่ายรูปให้ดูป่ะ พวกผมให้กึด อย่าไปกึด ถ่ายของน้ำมือไก่
ถ่ายเอาไก่ทีเดียว
ไม่ ชมน้อยอยู่ เนี่ยครับพี่น้อง ที่นี่ก็มันก็จะ คืออะไรก็แม่ ทีนี้มันก็จะใส่ดอก เขาเรียกว่าอะไรอะ ดอกหัวไชเท้านะครับ ใส่ลงไปเลย ถ่ายรูป ป้อเอาแม่ขึ้นก่อนนะ ทีนี้ปอดูเอามาดู ชิม ชิม ชิมครับพี่น้อง นี่ครับ เอาทางดู สงสัยได้เปรี้ยว เปรี้ยวนิดๆ ไม่นิดหรอกก็เปรี้ยวแหละ แต่ว่ามันก็อร่อยนะครับ หอมไข่มดแดง แล้วหอมมดแดง มันยังไม่มีไข่ที่เป็นใหญ่ๆนะครับ มันก็ยังมีแบบเนี้ย ไอ้ขาวๆแบบเนี้ยครับ โอเค เราไปกินกันนะครับพี่น้อง มาบ้านนะ
แกงเผาเอง <laughs> มีแกงเผาเอง
นี่ครับ
อีลิมจอก อันจอกพยายนั่นนะเหมือนเผา หัวปุดปุด
เห็นบ่พี่น้อง สุกแล้วทีนี้ไปกินกันนะครับ แขนไว้ปัง
สวัสดีค่ะ
มา เนี่ยไว้เลยไว้นี่
สามสิบเลย
เนี่ย ขึ้นมา มาครับพี่น้อง ชิมดู อร่อย อร่อยหรือไม่อร่อย มากินน้องก่อนครับ หอมปลาแดก แล้วก็แม่ไข่มด มดชม มดแดง หนึ่ง
ปลาช่อนกลางอะไรตัว
คือกันมาปัง หนูพันเป็นหมากบังฮะ การเปรี้ยวเลยไข่มด มดแดงอร่อยฮะ
ยัง
เฮ้อ
ยังอ่ะ กำกะ โคเจียวกะโคเจียวไรมาน่ะ
มากินข้าวกินอ่ะช่วยฉันข้าวยัง
เยอะ แม่ไปกาในแล้วลูก
<laughs> ถามมาค่ะวันกันกะ
กาน่ะ
โรงเรียนน่ะ
น่าลื่นกากะ กาก็ไปแหละ กำหน้าลื่นกาเจ้งเจ้งนั่นนะกะ
ต้องได้ตัวว่า
มากินอะไรมดชม ต้องมาห้องก่อน พอแล้ว แล้วเดี๋ยวผ่ามองนั่นน่ะ วางกันนะมันขึ้นกับผมขึ้นเลยว่ะ
ก็เลยหันเมียวกุ้ง กุ้งนะ กินยาดานกุ้งกุ้งทะเลนะ
เดี๋ยวเขากิน ให้อีกหนึ่งนะ2 มินิ
นี่เขายอมซื้อไปไม่ก่อนเนี่ย กลับท่าน่ะ
สุดยอดจริงครับ ทั้งเปรี้ยวทั้งเผ็ด หอม กระเทียม ตะไคร้ อีกคำ เพราะห้องอันนี้ ห้องเพอ กะเลย โอเคครับ พี่น้อง น้องมนต์ ชีวิตคนไตต่างแดนก็ลาพี่น้องก่อนครับ สำหรับคลิปต้มปลาใส่มดแดงนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณมากๆ นะครับ ที่ติดตามกันตลอดมา แล้วก็มีข้อสงสัยยังไงก็คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ แต่ว่าช่วงนี้มนไม่ค่อยตอบคอมเมนต์ ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องทุกคนด้วยนะครับ เพราะว่ามนอยู่ที่นี่ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ ถ้ามนลงไปในเมือง มนก็ต้องรีบลงไปเสร็จเราก็ต้องรีบกลับนะครับ กลัวว่ามันมืดไปอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้ากลับไปประเทศไทยมนก็จะปรับปรุงให้ดี แล้วก็จะตอบคอมเมนต์ทุกอย่างเลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่ติดตามนะครับ
ขอบคุณค่ะ นี่ก็
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามค่ะ
เนี่ย